ความเป็นพ่อแม่หรือญาติพี่น้องเนี่ยเขาก็คิดอยู่เสมอว่าอยากจะเจอศพของลูกหลานตัวเองอะไรประมาณอย่างเงี้ยพอได้ข่าวตรงไหนเป็นข่าวขึ้นมาก็ต้องไปพิสูจน์ มันมีสารพัดข่าวในการที่จะเอาศพไปตั้งแต่ว่าเอาไปฝังค่ายทหารข่าวเอาใส่ตู้คอนเทนเนอร์ไปโยนทะเล
สุดท้ายเนี่ยพอเสียชีวิตหมดเขาเอามาทิ้งทะเลตรงแสมสาร
ไม่ใช่คอนเทนเนอร์ไม่ใช่ตู้เดียวนะคอนเทนเนอร์อีกเจ็ดหรือแปดตู้
เป็นกลุ่มพวกหน่วยซิล
อ่าใช่
มนุษย์กบ
ใช่มนุษย์ก็เขาก็จะใช้เรือลำหนึ่งเสร็จแล้วก็ใช้ตู้แอร์รถยนต์เนี่ยทำเป็นออกซิเจน
พอไปดำกระดูกทนายสมชายอ่ะแล้วเจอไหมอ่ะ
ไม่ใช่ว่าเจอครั้งเดียวสามหัวนะแต่ติดอวนเนี่ยมันก็บริเวณแถวนั้นน่ะต้องมาตรวจ ดี เอ็น เอ กันอีกบานเลยนั่นแหละถึงจะรู้ว่าใครเป็นใครอ่ะ
พระขุนแผนแสนรัก มหาฤกษ์จันทร์ซ้อนจันทร์ สุดยอดพระขุนแผน เมตตามหาเสน่ห์ โชคลาภค้าขาย ที่จัดสร้างในฤกษ์มหามงคลในรอบกว่า หนึ่งร้อย ปี โดยพระขุนแผนรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในมหาฤกษ์มงคลจันทร์ซ้อนจันทร์ที่เป็นฤกษ์ที่ให้คุณทางเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ หรือด้านการค้าการขาย นอกจากนี้ พระขุนแผนรุ่นนี้ยังได้รวบรวมมวลสารล้ำค่าต่างๆมากมายที่สำคัญตะกรุดทุกดอกที่นำมาฝังในพระขุนแผนแสนรักรุ่นนี้ยังใช้กรรมวิธีการจานมือแบบโบราณ คือจะต้องนำมาลงอักขระเลขยันต์ทีละดอกทีละตัว เรียกสูตรเรียกนามแบบดั้งเดิม และที่สำคัญได้ลงยันต์ณอกแตกลงไปในตะกรุดที่นำมาฝังในพระขุนแผนรุ่นนี้ ซึ่งยันต์ณอกแตกนั้นจะมีพุทธคุณด้านเมตตาอย่างแรงกล้า มักไม่ค่อยมีใครสร้างเท่าไหร่นัก เพราะพุทธคุณร้อนแรงเข้มขลัง ประดุจช้างรักงา ปลารักน้ำเลยทีเดียว โดยเชื่อว่าเมื่อมีแต่คนรักแล้วจะทำอะไรก็สำเร็จได้โดยง่าย และยังมีมวลสารผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมแห่งวัดละหารไร่ ที่จะคอยให้โชคลาภแก่ผู้ที่มีไว้บูชาอีกด้วย นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีปลุกเสกเดี่ยวอย่างเข้มขลังโดยพระเกจิอีกมากกว่า สิบเอ็ด วาระได้แก่ หลวงปู่แสนแห่งวัดบ้านหนองจิก หลวงปู่ศิลป์วัดละหารไร่ ศิษย์พุทธาคมของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ หลวงปู่เร็ววัดหนองโน หลวงพี่เลี้ยงวัดจอมเกต หลวงปู่ฮกวัดมาบลำบิด หลวงพ่อคำนวณวัดแก้วเจริญ หลวงพ่อใจวัดพระยาญาติ พระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่ หลวงพ่อแสวงวัดลาดประดุก และหลวงพ่อรักวัดสุทธาวาสวิปัสสนา พระขุนแผนรุ่นนี้จึงถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีมวลสารล้ำค่า กรรมวิธีจัดสร้างที่พิถีพิถัน และการปลุกเสกที่เข้มขลังกว่า สิบเอ็ด วาระ สนใจบูชาได้ที่คงกระพันสโตหรือ ไลน์ แอด เอส ห้าเก้าห้าเก้า
เอาละครับมาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวที่บอกว่าเป็นคดีดังระดับประเทศเลย เพราะว่าเป็นคดีที่มีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่มีการเข่นฆ่ากันแบบมากมายเรียกว่าเป็นคดีสำคัญระดับประเทศตอนนั้นคดีนี้มันเกิดขึ้นได้ไงฮะเรื่องราวของตู้คอนเทนเนอร์ที่แสมสารเนี่ย
คือเรื่องตู้คอนเทนเนอร์ที่แสมสารเนี่ยมันเกิดที่จาก การที่ชาวประมงเนี่ย ไปหาปลาหาอะไรก็จะมันจะติดกะโหลกคนมา
อุ้ย
ภายในปีนั้นน่ะหนึ่งปีนะเจอมาสามหัว
ครับ ครับ
พอเจอมาสามหัวเนี่ยรู้ถึงพวกญาติพี่น้องของพวกต่อต้านรัฐบาลในสมัยนั้น
ครับ
ซึ่งมันเป็นการประท้วงซึ่งมันมีคนที่เสียชีวิตแล้วทีนี้การต่อต้านก็จะมีคน นักศึกษาประชาชนหายไป
ครับ
พอหายไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเจอศพได้หายไปเป็นร้อยอย่างเงี้ย ก็มีการค้นหากันมาตลอดว่าศพนักศึกษากับศพประชาชนที่ร่วมประท้วงเดินขบวนเนี่ยหายกันไปไหน
เออหายไปไหน
ใครเอาไปอะไรอย่างเงี้ย
หายไปไหนอะ
ทีนี้มันก็มีเหตุการณ์ร้องเรียนเกิดขึ้นที่ชาวประมงเนี่ยเจอหัวกะโหลกคนเนี่ยในหนึ่งปีสามหัว
ครับ
ที่แสมสารทะเลแสมสารสัตหีบ
ครับ
ก็มีการพูดกันไปหนังสือพิมพ์ลงอะไรก็ไปเรื่อยเปื่อยว่าน่าจะเป็นพวกทหารเอาไปใส่ตู้คอนเทนเนอร์
อืม ครับ
เจ็ดแปดตู้อย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปทิ้งทะเล
ครับ ครับ ครับ
อ่า พอเป็นอย่างนั้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมีการสืบสวนหาความจริงว่ามันเป็นจริงหรือไม่ตามคำพูดกับเหตุการณ์ที่เกิดตามที่สื่อมวลชนลงหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
ตอนนั้นผมอ่ะ เป็นรองผู้การแต่ผมไปช่วยราชการกับ
ครับ
ดี เอส ไอ
อืม
ไปเป็นอาจารย์ครูสอนเรื่องสืบสวนให้ ดี เอสไอ
ครับ
เพราะดีเอส
ครับ
ไอ เพิ่งเปิดใหม่
ครับ
พอไปจริงๆก็คือเรื่องตู้คอนเทนเนอร์ที่แสมสารเนี่ยเขาไม่กล้าร้องตำรวจเขาก็ไปร้อง ดี เอส ไอ
ครับ
ท่านสมบัติอมรวิวัฒน์เนี่ยแกเป็นอธิบดี ดี เอส ไอ
ครับ
แกเป็นตำรวจ
ครับ
แกก็ต้องใช้ผมไปอีกเพราะผมดันไปช่วย ดี เอส ไอ คดี
ก็เลยติดไปด้วย
ก็เลยติดปากนายก็บอกก็เองไปนั่นแหละหัวหน้าไป
เออ ฮะ
ถูกสรุปผมก็คัดเลือกลูกน้องผมอ่ะซึ่งมันเป็นตำรวจแล้วก็ผมพาไปช่วยราชการด้วยคนหนึ่งอะไรเงี้ยก็พาไป
ครับ ครับ ครับ
ผมไปตำรวจสี่คนรวมผม
ครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของนิติวิทยาศาสตร์นิติวิทยาศาสตร์ก็ขึ้นอยู่กับ ดี เอส ไอ ด้วยโดยมีคุณหมอพรทิพย์เนี่ยเป็นหัวหน้านิติวิทยาศาสตร์ตอนนั้นเพราะว่า
ครับ
ถ้าเราไปเจอกระดูกเนี่ย เราไม่รู้ว่าเป็นกระดูกสัตว์หรือกระดูกคนเราต้องให้
อนาโตมี
อ่าที่จบอนาโตมีมาคอยดูว่าไอ้นี่ใช่มันกระดูกคนหรือกระดูกสัตว์กระดูกอะไรส่วนไหนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่มีความรู้ด้านนี้เราเป็นนักสืบก็จริงอ่ะแต่ว่าด้านนี้เราไม่รู้เราก็ต้องเอาคนอื่นเข้ามาช่วย
ฮะ ส่วนไหน ครับ ฮะ ฮะ
มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นผมก็ไปเอาลูกน้องแกที่จบอนาโตมีมาด้วยคนหนึ่ง
ครับ
เอาลูกน้องแกมาเพื่อที่จะเอาไปดูว่าอันนี้เป็นกระดูกมนุษย์
อืม
หรือกระดูกสัตว์หรือใช่หรือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ก็ต้องไปลงเรือลำเดียวกันน่ะเพื่อที่จะไปแสมสาร
อืม
เจ้าหน้าที่พวกผมเนี่ยห้าคน
ครับ
แล้วมีเจ้าหน้าที่ ดำน้ำก็คือ โบราณคดีใต้น้ำอีกห้าคนเป็นสิบ
ครับ ครับ
ซึ่งเคยทำงานมาด้วยกันในหลายคดีนักโบราณคดีใต้น้ำเนี่ยขึ้นอยู่กับกรมศิลปากร
ครับ
ก็คือเป็นพวกมนุษย์กบซึ่งมนุษย์กบพวกนี้มาจากทหารเรือแล้วเขาโอนมาเป็นเจ้าหน้าที่โบราณคดีใต้น้ำ
ใต้น้ำอ่า
ของกรมศิลปากร
ครับ
เขาก็จะมีหน้าที่ถ้ากรมศิลปากรอยากจะเจออะไรก็เอามนุษย์กบพวกนี้ไปงม
ดำสำรวจ
ใช่เพราะว่าเคยผมเคยเข้าไปดำสำรวจที่แม่น้ำแม่กลองไปหากระดูกของทนายสมชาย
โอ้โ
เคยทำงานด้วยกันแล้วก็ เคยไปอีกที่หนึ่งเดี๋ยวเรื่อง
หนี่มันคนละงานเลยนะ
อ่าใช่
สำรวจวัตถุโบราณกับหากระดูกนี่มันคนละเรื่องเลย
อันนี้เราขอขอความร่วมมือ
ครับ
ผมไปงม กระดูก ที่แม่น้ำแม่กลองเนี่ยก็ไปเจอหัวรถจักรสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอีกอันหนึ่ง
ที่ไหน
แม่น้ำแม่กลองผู้ว่ารู้ผู้ว่าก็บอกให้เอาขึ้นแต่ว่านักโบราณคดีอธิบายว่าถ้าเอาขึ้นเนี่ย การเอามา maintenance หรือเอามารักษาให้มันเหมือนทรงเดิมที่อยู่ในน้ำเนี่ยนะมันทำไม่ได้ซึ่งมันอยู่มาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองอ่ะเขาระเบิดสะพานรถไฟมันมาพอดีตกลงไปอ่า
ครับครับ
พองมเจอเนี่ยเขาก็เลยอยากเอาขึ้น ก็มาคุยกันโบราณคดีใต้น้ำเขาอธิบายให้ฟังว่ามันเอาขึ้นมามันก็หนึ่งพอเจอความร้อนมันก็จะแตกมันก็จะยุ่ยมันก็จะหลุดมันก็จะอะไรค่า
ครับ
maintenance เนี่ยจะสูงมาก
อืม
ก็เลยไม่เอาขึ้น
เอาไว้ตรงนี้แหละ
ก็เอาไว้ตรงนั้นนะ
ให้มาดำดูกัน
ใครใครจะดูก็ไปดำดูเอา
<laughs> ไม่ได้ดูสักที
เออนั่นแหละ
เนี่ยนะพอเวลาที่เราลงไปอยู่ก้นแม่น้ำเนี่ยเราจะพบเจอประวัติศาสตร์มากมายนะเพราะแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเคยคุยกับไอ้คนที่เขาดูด
ใช่
ของขึ้นมาขายเนี่ยเจอเหรียญโบราณเจอนู่นเจอนี่เจอเต็มไปหมดเลย
โอ้โหเยอะมากผมบอกให้เลย เท่าที่ผมคุยกับไอ้นี่นะบางทีก็เจอทองเจออะไรนะหลายอย่าง และโดยเฉพาะเหรียญเนี่ยโอ้โหเยอะมากเขาเจอตอนผมไปดำที่กาญจนบุรีเอ้ยที่ราชบุรีเนี่ยก็ได้หม้อมาอันหนึ่งเป็นหม้อจีนโบราณ
ใช่ ครับ
ก็ลงไปโทรไปกรมศิลปากรที่ราชบุรีให้เขามันเซ็นรับเอาส่งไป
อืม
มันมันสวยนะมันไม่มีรอยแตกไม่มีรอยบุบไม่มีอะไรเลยก็ต้องส่งให้เขาไป
ครับ ครับ อืม สำเภาโบราณมาทำร่วงไว้ไง
ใช่มันเป็นอย่างนั้นและอีกอย่างนึงผมไปงมกระดูกที่แม่น้ำแม่กลองเนี่ยมันจะมีชาวบ้านเนี่ยเขาจะงมของเก่าขายเขาก็จะใช้เรือลำหนึ่งเสร็จแล้วก็ใช้ตู้แอร์รถยนต์เนี่ยทำเป็นออกซิเจน
อืม ครับ ครับ
เสร็จแล้วคนดำลงไปก็เอามาข้าวไว้ แล้วก็จะมีเชือกต่อ
อ่า
ถึงกัน
อ่า
ถ้าเกิดตอนนี้ไม่เหนื่อยก็ดึงดึงดึงไอ้นั่นก็เอาขึ้น ต้องมีคนเรือคนหนึ่งคนดำคนหนึ่งดำจนมือเนี่ยลอกหมดเขาก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ชาวบ้านเขาทำกันแต่คนทำได้เนี่ยมันมีไม่เยอะมีไม่กี่คนเขาสามารถได้จับกุ้งก้ามกรามด้วยมือเปล่าให้ผมกินได้
ครับ ครับ อืม อืม
วันนั้นที่ผมไป
อันนี้คือผลพลอยได้จากการไปงมกระดูก <laughs> เอ้าพี่ยาวแล้วไปดำพอพูดถึงแล้วอ่ะพอไปดำกระดูกทนายสมชายอ่ะแล้วเจอไหมอ่ะ
ไม่เจอ
<laughs> ไม่เจอนะ
ไม่เจอ
โอ้โหนึกว่าจะให้เล่าอีกเรื่องแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ มันจะไปเล่า
<laughs>
คือมันเป็นอะไรที่
เออ
คือพอเรื่องอะไรที่คนเขาไม่อยากทำอ่ะมันก็ต้องมาเจอผมทุกที
เรื่องอะไรที่มันยากมันสืบไม่ได้มันตามไม่ได้มีความซับซ้อน
คือสืบ อ่า ใช่
นะมีจะมีผู้มีอิทธิพลหรืออะไรแต่ก็ต้องถึงมือเดอะยาว
ก็ไม่รู้ว่าข้างในเขาก็ใช้ผมอะ
ก็พี่ไป โอ้โห
ไปที่สมัยถึงแสมสารเราก็ต้องไปเช่าเรือ
ครับ
ถามว่าทำไมไม่เอาเรือทหาร
ครับ
ถามว่าทำไมไม่เอาเรือตำรวจน้ำทางสังคมเขาไม่ยอมรับ
ครับ
เดี๋ยวหาว่าหัวกันรู้กัน ขับไปทางอื่นเพราะเรา
ต้องเอาเรือชาวบ้าน
เรือชาวบ้านเลยเรือประมงเลย
อืม ครับ
เพิ่งไปรู้จักกันที่นั่นน่ะพอไปถึงก็ไปเริ่มเช่าเรือเช่าอะไรคุยกับ คนขับเรือใต้กงแล้วคุยกับอะไรแล้วแหละเราก็ถึงบอกว่าเราต้องการหา
ครับ ครับ
ตู้คอนเทนเนอร์ ที่มันตกน้ำอยู่ของเขามีสามคนคนทำกับข้าวคนหนึ่งจุมโพ่
ครับ ครับ
แล้วก็มีคนดูอีกคนหนึ่ง ก็เป็นทั้งหมดสิบสามคนก็ไปบนเรือลำเดียวกันนะต้องใช้ทุนเยอะนะคราวนี้เรือวันหนึ่งก็เป็นหมื่นนะรู้สึกว่าวันละหมื่นนะถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ ครับ แพงมากเรือที่อยู่ในทะเลอะเรือประมงอะค่าน้ำมันค่าเรือ
เรือประมงใช่ ค่าน้ำมันค่าอะไรใช่แล้วก็ทำข้าวให้เรากินนั่นเขาลดให้แล้วนะ
ครับ
วันละหมื่นนะ
ครับ
คนออกก็คืออธิบดีดีเอสไอเป็นคน
ครับ
ออกตังค์ให้ผมไปสืบอ่ะเพราะเรื่องมันเริ่มบานปลายไงว่าเอ้ยไม่มีใครทำอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ผมก็ไป ผมก็มองว่าโหนั่งเรือไปมันก็น่าจะชิวๆนะ
ก็เหมือนไปเที่ยวนะพี่ดูแล้วอ่ะเออ
แล้วก็เหมือนดูแล้วเหมือนเหมือนเลยไปเที่ยวนี่พูดตรงๆไม่โกหกเลย ก็กะว่าเดี๋ยวจะนั่งไปออกไปพอเรือออกไปชิว
<laughs> อ่ะบรรยากาศดี
บรรยากาศดีแล้วก็ได้ชมธรรมชาติด้วยน่าจะเป็นความสุข
ครับ ครับ
พอออกไปจริงๆไม่ใช่เลย
ทำไมอ่ะ
เมาเรือโอ้โห
<laughs>
น้ำยังกินไม่ได้เลยอย่าว่าจะไปกินเบียร์เลย แล้วก็ลูกน้องผมเนี่ยอาเจียนเลยอ่ะ ก็ออกไป
ก็เรือลำเท่าไหนพี่สิบกว่าคนอ่ะเรือลำเท่าไหนถ้าลำไม่ใหญ่มากนะพี่
ไม่ใหญ่มากก็นั่งได้ประมาณ
โคงเคงโคงเคง
ก็ถูกไง
เออ
แล้วมันโคลงเคงมากตอนไหนนะไหมตอนที่หยุดแล้วให้นักดำน้ำลงไปดำอ่ะตอนนั้นโอ้โหผมอยากโดดลงทะเลไปเลย เพราะอยู่ข้างบนมันเมา
จอดนี่นะถ้าใครเคยไปเที่ยวทะเลเนี่ย
แม่ โอ้โห ใช่
จอดเนี่ยหนักกว่าวิ่ง
หนักกว่าตอนเรือเดินไปข้างหน้า
ตึงตึง
ใช
ตึง่ตึงอยู่โอ้โห
แล้วคนก็อยู่เป็นเออแต่ผมลืมเล่าตรงผมชอบคนทำกับข้าวมากเลยจุ๊บ
ทำไม
แต่มื้อเที่ยงเขาทำให้กินไงถ้าเรือมันโคลงเคงเขาก็ผัด คือเขาทำได้หมดเลยอ่ะ
ถึงแม้มันจะโคลงเคงแต่เขาทำกับข้าวได้
มันจะโคลงเคงยังไงอ่ะทำได้หมดแต่แต่อ่าอะไรเนี่ยไอ้กระทะเขาเนี่ยกับตัวเตาแก๊สเนี่ยเขาล็อกไว้แน่นมันจะโองเองไงก็แต่ไอ้นี่เขาผัดก็เอียงไปไงเหมือนเต้นระบำทำ
อร่อยด้วย ฮะ อ๋อฮะฮะ เออเออ
แล้วก็มาให้เรากินเนี่ย
อร่อย
ใหม่ๆกินไม่ได้พอวันหลังๆก็อร่อย ใหม่ๆไม่ได้กินเลยผมก็เริ่มทำงานก็ออกไปได้ประมาณสักวันแรกเลยนะวิธีการหาของเขาเนี่ยมีสองอย่าง
<laughs> ครับ
ในเรือเนี่ยมันจะมีโซน่ากับ sounder โซน่าเนี่ยเวลาเขาออกหาปลาอย่างเงี้ยโซน่ามันก็จะยิงไปข้างหน้าถ้าเจอฝูงปลาเป็นกลุ่มเป็นอะไรเขาก็จะรู้เขาก็จะเตรียมอวนเพื่อจะลากเพื่อจะอะไรอันนั้นคือโซน่า
ครับ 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 ครับ
แต่ถ้า sounder เนี่ยมันจะมองเห็นวัตถุ
ครับ
ที่ขวางเพื่อไม่ให้อวนเวลาลากเนี่ยมันไปติดเช่น้
โอ
เจอเป็นโขดหิน
ครับ
หรือเรือที่มันล่มเรือโบราณเรืออะไรเขาก็จะหลบจะหลีกเพื่อไม่ให้อวนเขาเสียอ่าเข้าใจใช่ไหม
ครับครับ เข้าใจครับโซน่าไปข้างหน้า
อ่า อ่าอันนี้ sounder คือ
sounder คือลงล่าง
ลงข้างล่างเพื่อจะมองว่าข้างล่างมีอะไรมั่งเขาตั้งคร่าวๆแล้วว่าบอกว่าเดินเส้นทางพิกัดตรงแบบนี้หรือพอพรุ่งนี้เดินเส้นทางพิกัดนี้เพื่อให้มันทั่วแสมสาร
เออ ครับ ฮะ ใช่
เข้าใจไหม
ทะเลมันกว้างใหญ่ไพศาลนะพี่เนอะโอ้โห
ถูก เขาตั้งพิกัดเสร็จว่าวันนี้เส้นพิกัดนี้ตรงไปนี้
อืม ครับ
พรุ่งนี้พิกัดนี้มันก็ตรงไปนี้เพื่อจะให้ครอบคลุมทั้งแสมสารทะเลแสมสาร
เออ ครับ เจอไหมพี่ตู้คอนเทนเนอร์ที่ว่าเนี่ยมันหาง่ายเหรอ
อ่าวัน วันเจอวันแรกเจอเลยเขาบอกเนี่ยเจอตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งตู้
อุ้ย
ไปวันแรกออกไปประมาณสักคือออกเจ็ดโมงเช้าอ่ะ
ครับ
ไปเจอประมาณบ่ายกว่าแล้วอ่ะ
โอ้โห
ก็ไม่ใช่ใกล้นะไม่รู้กี่ไมล์ทะเล
ไกลพี่
ไกลไหม
ไกล
เอออยู่ชุมพรก็น่าจะรู้นะ
เจ็ดโมงเช้าไปถึงบ่ายนี่ไกลเลยข้ามจังหวัดเลย
ไกลไหม เหรอแต่ไม่รู้นี่มันออกไปอ่ะ
บางทีมันออกไปเนี่ยถ้าไปติดเขตจังหวัดอื่นเลยไกล
ไม่รู้อันนี้มันเขาบอกว่าเป็นนั่นเป็นทะเลหลวงนะนะ
ใช่
อ่านั่นแหละผมก็เริ่มเจอตู้หนึ่ง
โหแล้วไปเจอโอ้โหแสดงว่าเขาต้องมีพิกัดคร่าวๆเขารู้จุดอยู่แล้ว
ออกไปประมาณ ไม่รู้เขาว่าว่าตรงเนี้ยมันเคยมีแต่ไม่แน่ใจเพราะว่าเป็นชาวประมงเขาไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ถูกไหมอ่ะ
เออ เออ บังเอิญวันแรกเจอเลยโอ้โหโชคดีมากโชคดีมาก
บังเอิญวันแรกเจอเลย อ่า พอไปเจอเสร็จปุ๊บ ก็จอดเรือเลยก็ให้นักประดาน้ำ ไอ้โบราณคดีใต้น้ำชุดเดียวกัน
ฮะ
กับที่นู่นด้วย
ครับ
ที่ไอ้แม่กลอง
เป็นกลุ่มพวกหน่วยซิล
อ่าใช่
มนุษย์กบ
ใช่มนุษย์กบทั้งหมด
แล้วก็มามามาอยู่โบราณคดีใต้น้ำฮะ
ย้ายมาอยู่โบราณคดีใต้น้ำได้เงินเดือนดีกว่าเป็นทหารนะ
ครับครับ
ก็เลยลงไปดำ เขาก็ลงไปดำใช้เวลาวันนั้นน่ะเขาก็ดำดูทุกอย่างเขาก็ขึ้นขึ้นมาอธิบายเขาบอกว่าถ้าผมจำไม่ผิดประมาณยี่สิบสี่เมตรหรือยี่สิบเมตรเนี่ย
ลึกไหมพี่ลึกไหม โอ้ใช้ได้
เขาใช้ได้ไงเพราะมันออกไปตั้ง
ใช้ได้ลึกใช้ได้
ก็เขาดำเสร็จเนี่ยประมาณสักสี่สิบนาทีเขาต้องขึ้นมาแล้วนะ
ฮะ
แล้วก็มา เปลี่ยนแก๊สเปลี่ยนอะไร
ครับ
แล้วก็เขาก็ลงออกซิเจนแล้วเขาก็ลงไปใหม่
ออกซิเจน ฮะ
ก็ทำอย่างนั้นก็ให้เขาดำจนค่ำประมาณสักทุ่มก็กลับ
ครับ
เขาก็มาอธิบายว่า มันเป็นตู้คอนเทนเนอร์เก่าขึ้นสนิมแล้วเสร็จแล้วก็มันมีการเจาะ ตรงกลางตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยใหญ่ประมาณสักคน สามสี่ คนลอดลงไปได้
เป็นรูกว้างขนาดคนสามสี่คนรอดเออ
เป็นรูกว้างขนาดนั้น แต่ตรงอื่นมันก็ผุ
ครับ
ตอนนั้นอ่ะมันไม่มีกล้องถ่ายรูปไง
ครับ
ถ่ายรูปใต้น้ำอ่ะเราไม่ได้เอาไปเขาก็พยายามที่จะดูเอาไฟส่องหมดแล้วก็เห็นปลาอยู่สองตัว
ครับ
เป็นปลาเก๋าก็มีอยู่แค่นั้นแล้วถามว่าใน
เอ้าแล้วหัวกะโหลกอ่ะ
ไม่มี ตู้คอนเทนเนอร์ในตู้น่ะก็ไม่มี
มันต้องมีเป็นร้อยดิพี่หายไปไม่รู้กี่ร้อยคนตอนนั้นน่ะ
ไม่ ก็ถูกไงแต่นั่นเป็นการสิ่งที่ ชาวบ้านมาร้องเรียนมีคนเจอหัวกะโหลกที่แสมสารในหนึ่งปีเจอสามหัว
ครับ
แค่นี้แต่ว่าถามว่า เราต้องไปพิสูจน์ว่า ตู้คอนเทนเนอร์ เจ็ดแปด ตู้ที่ว่ามันจมอยู่มันมีจริงไหม
ครับ
แล้วก็มันมีกะโหลกคนไหม
ครับ
มีไอ้กระดูกคนอะไรทั้งหลายแหล่มีไหม
เออฮะฮะ
พอไปดูจริงๆแล้วมันก็ไม่มี
อ้าว
พอไม่มีเราก็วันที่สองนี่ก็ออกไปใหม่พอวันที่สองนี่ต้องไปซื้อยาแล้วนะ
ต้องซื้อยาแก้เมาเรือ
ยาแก้เมาเรืออ่ายื้อแล้วแล้วเขาบอกว่าต้องกินก่อนเขาก็สอนเราหมดทุกอย่าง อ่าเราก็ต้องซื้อยาแก้เมาเรือแต่ก็ยังมึนอยู่ดีนะ ก็ยังมึนๆอยู่อ่ะ
ครับ
สี่ห้าวันหลังถึงจะไม่ไม่มึน
ครับ
อ่าแต่ว่าวันนี้สมมติว่ามันวิธีการวิ่งมันต่างกันอย่างนี้
ฮะ
สมมติว่าเราไปจุดนี้ไปเจอวันแรกอะไปประมาณสักห้าสิบไมล์ทะเลผมเดาเองนะผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ก็ไปเจอไอ้ตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหม
ฮะ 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 ครับ
ก็ทำงานที่นั่นวันหนึ่งเลยแล้วก็กลับแต่พอวันหลังๆเนี่ยใต้กงไงคนขับเรือเนี่ยเขาจะรู้ว่าถึงเส้นนี้เขาก็เร่งไปเลยแล้วก็แซงจุดนี้ไป
ครับ ครับ
มันก็เร็วขึ้น
ครับ
ถูกไหมแล้วก็ไปอีกจุดหนึ่ง
ครับ
ระหว่างนั้นไอ้ sounder มันก็จะตรวจไปเรื่อย
ครับ
ทีนี้ก็ออกอีกเส้นหนึ่งก็ออกไปพอไอ้ sounder มันส่องลงไปนะทีนี้ก็ไปเจอวัตถุอีกก็เป็นวัตถุก็ให้มนุษย์กบลง
ครับ
กลายเป็นเรือเรือไม่ใหญ่อะประมาณเรือหางยาวอะไรอย่างนั้นอะ
โอ้เรือโบราณเหรอ
ไม่ไม่ใช่โบราณเรือมันล่ม
เรือหางยาว
เออเรือน่าจะเป็นคล้ายๆเรือหางยาวอย่างนั้นอ่ะ
ฮะ
มันล่มเขาก็ลงไปตรวจดูเขาบอกไม่ใช่ตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นมาอ่ะก็ไปต่อ
จมลงไป เออ ครับ
ทำอย่างเงี้ยวันที่สามออกไปอีกไกลกว่าเดิมก็ไม่เจออะไรเลยก็กลับผมก็จะหาอีกพอวันที่สามวันที่สี่ก็ออกห้าออกหกออกพอกลับมาเข้าฝั่งพรุ่งนี้ก็ออกใหม่
ครับ ครับ ครับ
ทำอยู่อย่างเงี้ยสิบวัน
โอ้โห ตาย
ไม่เจอเจออย่างอื่นอ่ะแล้วทะเลตรงนี้นะหินน้อยมากเจอหินก็ต้องลงงมนะเพราะหินเนี่ยมันก็จะไอ้ sounder มันก็จะบอกว่า
เป็นก้อนสักอย่าง
อ่าเป็นก้อนอ่าว่ามันเป็นอะไร ไอ้นักดำน้ำมันลงกับทุกวันอ่ะ พวกดำน้ำอ่ะพวกโบราณคดีใต้น้ำอ่ะเขาบอกทะเลที่นี่มันสวยนะมีทรายโหสวยหมดเลยข้างล่างข้างใต้อ่ะ
ครับ อืม
เขายังบอกอย่างนั้นเลย
อืม
ไม่มีสกปรกไม่มีอะไรเลยนะเขาบอกอย่างเงี้ย
เรียบสวย
เรียบสวยเพราะเขาลากกันไปหมดแล้ว
<laughs> เนียน
ชาวประมงเนียน
ปลาก็ไม่มี <laughs> หมด
ปลาน้อยมากเพราะว่าระหว่างไปผมลองให้เขาเปิดโซน่าดู
ครับ
มันมองไม่เห็นเลยผมบอกว่าถ้าเห็นปลามันจะเห็นเป็นยังไงเขาบอกมันก็จะอยู่เป็นกลุ่มแล้วมันก็จะเป็นเงาดำก็จะรู้คือถ้าเป็นใต้กงเขามองเขาจะรู้เลยว่านี่คือฝูงปลาอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็ลงอวน
แล้วเขาก็ลงอวนเตรียมอวนแล้วก็ลงแล้วก็ไปตามไปแล้วก็ลาก
หมด ครับ
มันเป็นอย่างนั้น
ครับ เป็นอย่างนั้น
แต่ไม่เคยเจอตู้คอนเทนเนอร์ครั้งที่วันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดเนี่ยวันที่เจ็ดเนี่ยไปเกือบถึงหลิก
หลิกคือ
หลิกคือแท่นขุดเจาะน้ำมันอ่า
แท่นขุดเจาะน้ำมัน โอ้โหตาย
จนไปรู้จักหลิกอ่ะไม่งั้นผมไม่เคยรู้จักว่าเขาเรียกหลิกอ่ะ
โอ้ พี่นี่มันออก
แท่นขุดเจาะน้ำมันอ่ะ
ไปไกลมากเลยนะแท่นขุดเจาะน้ำมันน่ะ
ไกล ก็ยังเป็นเป็นปลายสุดของ
อ่าวไทยอ่ะ
อ่าวไทย มันเป็นปลายสุดของดินแดนไทยที่เขาต่อ
ทางทะเล
ทางทะเลใช่แต่ว่าเรา
ไปไกลอ่ะ
ห่างประมาณสัก
ห้ามเข้าใกล้หลิก
ห้ามเข้าใกล้หลิกเพราะว่ามันมีการขุดเจาะน้ำมัน
ครับ
แล้วก็มันจะอันตราย
อืม
ในการนู่นนี่นั่นเราก็ไม่รู้รายละเอียดเลยอ่ะ
ฮะฮะ
ชาวประมงเขาบอกเขารู้แต่ว่าพอห้ามเข้าถ้าเข้าไปเนี่ยมันจะมีคนพูดไมค์ออกมาดังลั่นเลย
โอ้โห
ให้เราถอยออกไป
โอ้
อ่า
โอ้โอ้
วันนั้นก็ไม่เจออะไรอีกก็ไปเจอแต่หลิกเห็นไกลๆนิดเดียวเองอ่ะอ่าแต่เราเข้าใกล้ไปไม่ได้เขาไม่ให้เข้า
ครับ ครับ ครับ
อ่าก็เป็นอย่างนั้น ก็สุดท้ายจริงๆแล้วเราก็รายงานมาให้ผู้บัญชาทราบครบสิบวันนะมันเหนื่อยมากแล้วนะ
ครับ
ก็ดูแล้วมันไม่น่าจะมีก็เราไปงมจนทั่วแสมสารสิบวันนะมีอยู่ตู้เดียวแล้วพื้นที่ใต้ทะเลเนี่ยที่ดูจาก sounder แล้วก็ จากมนุษย์กบลงไปดำอ่ะโคตรเรียบอ่ะเพราะเขาลากอวน จับปลากันมาเป็นเวลาเป็นร้อยปีแล้ว
เตียนหมดเลย
ไม่มี เนียนหมดเลยไม่มีอะไรเลยอ่ะบอกให้เลย มันเป็นอย่างนั้นตอนหลังเนี่ยผมก็ไปเจอเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่บนหลิกอ่ะ
ครับ
เขากลับบ้านเขากลับมากรุงเทพหลังจากสิบวันแล้วนะผมก็กลับมาคุยกับเขา
ครับ ครับ
เขาบอกตู้คอนเทนเนอร์ตู้นี้มันตกจาก มันเป็นของหลิก
อ๋อเป็นของที่หลิกนั่นแหละเออ
อ่า ของที่หลิกนั่นแหละเขาขนของไปวันนั้น
เออ
พายุมันแรง
ครับ
ตู้ไอ้บนสุดมันก็หล่นลงไป แล้วถามเหตุที่มันมีรูอยู่งั้นเพราะเขาเจาะลงไปเอาใช้นักประดาน้ำดำไปเอาของของเขาเนี่ยขึ้นมา
อ๋อ โอ
แล้วก็ใส่เรือไปที่หลีก
้ แต่ตู้นะเอาขึ้นไม่ได้
แต่ตู้เขาไม่รู้จะเอาไปทำไมเพราะว่ามันไม่ขึ้นไม่ได้ขึ้นลำบากตู้มันต้องใช้งบเยอะกว่านี้อีก
เออ เออ ครับ
เขาก็เอาจากของที่จำเป็นอยู่ข้างในทั้งหมดทั้งนั้นนั่นแหละ
ครับ อืม
ก็เป็นเครื่องซ่อมเครื่องอะไรพวกเนี้ย
อืม
ก็รายงานให้ผู้บัญชาทราบเขาก็รายงานไปหมดนะก็ ข่าวมันก็ออกว่าโอเคเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
เสร็จแล้วหมอพรทิพย์ก็พาไปพิสูจน์อีกทีโดยเอาเรือ ทหารเรือไปอ่ะก็ไปดูเขาก็ไปดูไอ้อันที่ผมเจอ
ครับ ครับ
แล้วสิ่งที่เขาเจอเหมือนผมคืออะไรไหม ตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งตู้ แล้วก็เจอปลาเก๋าไอ้สองตัวเดิมมัน
ปลาเก๋า <laughs> มันรักบ้านมันมากนะ
ใช่เขาก็ไปพูดสรุปสุดท้ายคุณหมอพรทิพย์ก็บอกว่าสรุปแล้วมันมีแค่ตู้เดียวอ่ะ
อืม
แล้วผมก็ยังแซวแกเลยบอกแล้วไม่บอกด้วยว่ามีปลาสองตัวก็ผมรายงานไปแล้วรายงานหมอไปแล้ว มันก็เป็นเรื่องอย่างเงี้ยจนพอพอรายงานอะไรเสร็จเรียบร้อยถามว่าคนทำเหนื่อยไหมโคตรทรมานนะผมบอกให้เลยเพื่อพิสูจน์ความจริงว่าสิ่งที่พูดกันมานั้นน่ะ
เป็น
มันไม่ใช่เรื่องจริง
สิ่งที่พูดกันมาสิบปีเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องจริงเพราะมีคนสงสัยหมดอยู่แล้ว
เออ แสดงว่าเขาต้องมีข้อมูลอะไรสักอย่างว่าถูกจับไปใส่ตู้คอนเทนเนอร์นะแล้วสุดท้ายเนี่ยพอเสียชีวิตหมดเขาเอามาทิ้งทะเลตรงแสมสารถูกไหม
ผมไม่เชื่อ
เพราะเพราะไม่งั้นเขาจะเอาข้อมูลจากไหนให้เราไปหา
ผม ผมมองว่าเป็นการเล่าต่อๆกันมา
เออ
ผมมองว่าเป็นอย่างนั้นเลย
อืมอืม
เพราะผมมันมีข่าวตั้งแต่ว่าเอาไปฝังในค่ายทหาร
ครับ
อ่าก็มี
ฮะ
อ่าข่าวเอาใส่ตู้คอนเทนเนอร์ไปโยนทะเลก็มี
ครับ
มันมีสารพัดข่าวในการที่จะเอาศพไป
ครับ
แต่ถามว่ามีใครเคยเจอไม่มีเลยในค่ายทหารผมถามใครจะเข้าไปขุด แล้วจุดไหน
อืม
ก็ไม่มีใครตอบได้ทั้งนั้นเพียงแต่เป็นข่าวซึ่งพูดต่อๆกันมา
ครับ
มันก็เป็นแค่นั้นคือญาติพี่น้อง
ข่าวลวงไหมพี่
ไม่ลวงอ่ะผมมองคิดว่า ความเป็นพ่อแม่หรือญาติพี่น้องเนี่ยเขาก็คิดอยู่เสมอว่าอยากจะเจอ
อืม ครับ
ศพของลูกหลานตัวเองอะไรประมาณอย่างเงี้ยพอได้ข่าวตรงไหนเขาก็เล่าสู่กันฟัง
ครับ ครับ
ก็กลายเป็นข่าวขึ้นมาพอกลายเป็นข่าวขึ้นมาก็ต้องไปพิสูจน์เพราะฉะนั้นคนพิสูจน์ก็ต้องไปพิสูจน์ว่ามันมีจริงหรือไม่จริงยังไงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีจริงเขาก็ดีใจ
ครับ ครับ อืม
ทีนี้พอมันไม่มีเขาก็ รู้สึกเขาผิดหวังหน่อยๆว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เจออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสภาพของจิตใจคน
ครับ
ผมมองเป็นอย่างนั้นเลยนะว่าแต่ถามว่าเขาอยู่ดีๆเขากุข่าวขึ้นมาเพื่อจะให้มัน ลำบากลำบนไหมไม่ใช่อ่ะ
ครับ
เขาก็ยังเชื่อว่ามันเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหพี่ยาวสรุปนี่ เรื่องราวของกะโหลกก็ไม่มีเอาแล้วกะโหลกที่ไปเจอสามหัว
ไม่มี ไอ้นั่นมันติดอวนชาวบ้านไม่ใช่ว่าไม่ใช่นั้นแต่ติดอวนเนี่ยมันก็บริเวณเส้นแถวนั้นอ่ะแถว
ครับ
สัตหีบ แถวนั้นอ่ะ
เอา ก็พูดกันตรงๆไม่รู้ใครไปตายจมน้ำบ้าง
ก็ถูกมันเป็นไปได้หมดเพราะแค่สามหัวถูกไหม
อืม
ไม่ใช่ว่าเจอครั้งเดียวสามหัวนะ
ครับ
ในหนึ่งปีนั้นน่ะเจอสามหัว
ก็สามสี่เดือนเจอทีสามสี่เดือนเจอที
อ่าถูกสามสี่ดีเจอหัวสามสี่เจอหัวถ้าสมมุติว่าเจอเป็นเออเป็นสิบเป็นร้อยอย่างเงี้ยเจอเป็นยี่สิบสามสิบอย่างเงี้ยเออพอจะน่าเชื่อบ้างถูกไหม
เออ ครับ
อ่าแต่นี่ก็มีการพูดกันไปเรื่อยเปื่อยจนกลายเป็นผมมองว่ากลายเป็นนิยายไปเลย
อืม
แล้วทีนี้สุดท้ายก็คือเจ้าหน้าที่รัฐต้องพิสูจน์
ครับ
เพราะว่าคนที่สูญเสียไปเนี่ยเขาก็มาร้องเรียนมาอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
เอาแน่นอนเพราะมันลูกเขาหายอ่ะพี่
ลูกเขา ญาติเขาใช่
โอเคเข้าใจละว่า
เราก็ยอมรับอ่า
ถึงจะรู้สมมุติว่าเสียชีวิตอะนะทำใจแต่ศพอยู่ไหนอ่ะ
อ่า ใช่เขาต้องการอย่างนั้นแค่นั้นน่ะทีนี้มันก็หลายปีมานานนักหนาแล้วอ่ะไม่ใช่ว่าวันสองวันอ่ะ
เออ พี่ยาวสมมุติสมมุตินะสมมุตินะสมมุติเป็นจริงอะศพคนเต็มเลยเป็นร้อยคนเนี่ยเอาใส่ตู้คอนเทนเนอร์มาทิ้งในน้ำทะเลไว้งั้นนะโอ้โหผ่านมาตั้งมันไปไหนแล้วมันก็ลอยไปไหนหมดเลยพี่
ไม่คือมันไม่มันไม่จริงผมดูแล้วซึ่งมันมัน ถ้าทำจริงๆผมว่าเขาคงทำเนียนกว่านี้เพราะช่วงนั้นมันจะเกี่ยวกับทหารโดยตรงไง
อืม
มันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะเป็นเรื่องที่คิดกันขึ้นมาแล้วก็ พอเจอกะโหลกก็มาพูดกันก็พูดต่อกันไปต่อกันมา
ครับ
จนกลายเป็นว่าไม่ได้ไม่ใช่คอนเทนเนอร์ไม่ใช่ตู้เดียวนะ
ครับ
คอนเทนเนอร์อีกเจ็ดหรือแปดตู้นะ
อืม
ถามว่าผมเนี่ยอยากจะเจอไหมอยากจะเจอ
ครับ
เพื่อให้อ่ะคนที่สูญเสียไปเนี่ยเขาจะได้สบายใจถูกไหมอย่างน้อยก็ได้ทำศพ
ฮะ ครับ อืม
อย่างน้อยก็อะไรต้องมาตรวจ ดี เอ็น เอ กันอีกบานเลยนั่นนะถึงจะรู้ว่าใครเป็นใครอ่ะ
ครับ อย่างน้อยก็ได้ทำพิธีทางศาสนานะ
อัตลักษณ์บุคคล ใช่ถูก
อืม
อันนั้นคือความพอใจของสังคมไทย
ครับ
ของครอบครัวคนไทยถูกไหมอ่ามันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ถามว่าผมไปหาเนี่ยผมอยากจะเจอไหมผมหาได้เต็มที่เลยนะเพื่ออยากจะเจอทีนี้ปัญหาก็คือว่ามันไม่มี
ครับ ฮะ แต่อย่างน้อยนะประวัติศาสตร์ที่นะเรื่องของตำนานที่บอกว่าเอาศพไปฝังตรงไหนบ้างหรือไปทิ้งทะเลตรงแสมสารเนี่ยก็ไม่มีนะ
ทะเล ไม่มีครับ
ไม่มีนะฮะเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวดังนะเขาไปดำน้ำกันนะพี่
ใช่ดำน้ำเป็นดำน้ำเป็นหลัก
แต่คงไม่มีใครไป
ไม่มีครับเพราะว่า
ทั่วแสมสารเท่าพี่แล้วล่ะในประเทศเนี้ย
ก็ผมบอกแล้วผมสืบหมดนะในน้ำแม่น้ำก็สืบแล้วอันนี้มาสืบในทะเล
เออ
อ่าคิดดูแล้วกันทางบกทางเรือเหลือแต่ทางอากาศยังไม่ได้สืบ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ